คุณผู้ชมคะจากกรณีปมแตกหักค่ะบอลเชิญยิ้มที่มีการประกาศไม่รับงานคู่กับโชคโชคมงคลหรือว่าโชคไทรถแห่นะคะในขณะที่ทางฝั่งของโชคเองกับภรรยาก็ออกมาไลฟ์สดชี้แจงเหมือนกันไม่ขอพาดพิงเรื่องไม่มีมูลแล้วก็อธิบายในส่วนของตัวเองว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะคะจนล่าสุดค่ะต้องบอกว่าวันที่31กรกฎาคม2565ก็คือเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านของคุณดอนพัชรกรนินแก้วผู้จัดการบอลเชิญยิ้มนะคะแล้วก็ CEO ค่ายเพลง Two Brother Artist Management ค่ะออกมาโพสต์ล่าสุดชี้แจงละเอียดยิบเลยค่ะมีการตอบโต้นะคะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคิดมา2วันแล้วว่าจะไม่พูดอะไรเพิ่มเติมแล้วแต่ก็มีพี่ๆน้องๆทักมาถามกันเยอะเลยงั้นตอบข้อสงสัยเอาแบบเข้าใจง่ายๆครับเรื่องรถตู้เนี่ยก็คือ ค่ารถตู้ศิลปินทีมงานที่ผมใช้เนี่ยผมจ่ายเรท 2,000 บาทต่อวันไม่รวมค่าน้ำมันค่าทางด่วนคนขับรถเนี่ยพักที่เดียวกับศิลปินกินอาหารพร้อมกันอยู่แบบครอบครัวเลยไม่มีการหักค่าหัวคิวแต่อย่างใดส่วนรถตู้ที่บอกว่าผมช่วยหาให้ก็เป็นเรทเดียวกับที่ผมใช้คือวันละ 2,000 ไม่รวมค่าน้ำมันแต่ผมขอย้ำนะว่าค่ารถตู้ค่าน้ำมันค่าทางด่วนพวกคุณจ่ายตรงกับคนขับรถตู้กันเองนะไม่ได้ผ่านผมเลยส่วนคนขับรถตู้ที่พูดว่าได้ 1,700 บาทเนี่ยเดี๋ยวผมจะเชิญมาสอบถามว่าคุณเนี่ยโดนใครหักส่วนต่างอย่างนั้นอย่างนี้การดูแลคนขับรถตู้เนี่ยผมย้ำเลยบอกว่าให้ AR เนี่ยดูแลคนขับให้ดีดูแลในเรื่องของกาแฟขนมเครื่องดื่มให้คนขับด้วยเพราะว่าพวกเราเนี่ยต้องฝากชีวิตไว้กับพี่ๆคนขับรถตู้ส่วนในเรื่องของคิวงานคุณผู้ชมคะเนื่องจากว่าศิลปินเนี่ยมี center การรับงานเป็นกทมคิวงานก็จะเป็นแบบ confirm แล้วกับคิวสำรองโดยคิวสำรองนั้นเนี่ยต้องบอกว่า จะแยกเป็น2แบบนะคะ1คิวสำรองเนี่ยก็ที่มีก็จะมีการระบุชื่อร้านชื่องานสถานที่จังหวัดคนติดต่ออันนี้เนี่ยจะระบุในตารางงานคิวชัดเจนเลยแล้วก็เข้าใจง่ายผมสอนว่าเนี่ยจะต้องมีการระบุโซนจังหวัดสถานที่ให้ชัดเจนนะเพื่อง่ายต่อการรับงานแล้วก็การกำหนดคิวงาน2ค่ะในส่วนของคิวสำรองนะคะเป็นรูทแบบต่อเนื่องอ่ะคุณผู้ชมเป็นภาคต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้อะไรอย่างนี้นะคะคิวนี้เนี่ยจะมีการระบุวันที่จะทำรูทแบบชัดเจนเลยระบุภาคชัดเจนแล้วก็มาวางจังหวัดกันอีกครั้งหนึ่งอย่างคิวรูทเนี่ยจะลงในตารางงานโดยระบุภาคล็อกวันต่อเนื่องก็คือ 3-6 วันเราจะมีการดูคิวงานจังหวัดเนี่ยที่ confirm ก่อนแล้วก็มาวางแผนรับงานต่อโดยจะดูในเรื่องของการเดินทางเป็นหลักเพื่อ save ทีมงานแล้วก็ save ศิลปินรวมไปถึง save ค่าใช้จ่ายผู้ว่าจ้างยกตัวอย่างเช่น3สิงหานครศรีธรรมราช4สิงหาเป็นสงขลา5สิงหาเป็นตรัง6สิงหาเป็นชุมพรก็คือมีการทำ route ต่อเนื่องผมสอนแล้วก็แนะนำรวมถึงพูดคุยตกลงกันไปแล้วว่าสามารถระบุภาคไว้ก่อนได้เพื่อรอสรุปกับเจ้าภาพงานกลางแจ้งบวกกับเจ้าของร้านเหล้าหรือว่าการทำ route เนี่ยมันเป็นการ save ค่าใช้จ่ายค่าการเดินทางค่าตั๋วเครื่องบินให้ผู้ว่าจ้างซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีการพูดคุยคุณก็โอเคทั้งหมด ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของ backup 2วงก็คือการรับงานมาร่วม 2 เดือนเนี่ยจะมีภาพมีคลิปลงทั้งเพจร้านทั้ง แฟนเพจก็มีการถ่ายคลิปลง Facebook TikTok แม้จะเล่นเพลงสคริปต์เดียวกันโชว์เพลงเหมือนกันแต่ว่าใครๆก็มองออกว่ามี backup 2หน่วยอ่ะ ซึ่งมันก็หน้าตาไม่เหมือนกันอยู่แล้วจำนวนสมาชิกทีมก็ต่างกันอยู่แล้วในเรื่องของทีมเนี่ยผมจิ้มระบุวง backup เนี่ยอันนี้ขอค้านนะเพราะว่าผมพูดเสมอเลยว่าเราไปคุยกันเลยนะพี่แค่ช่วยขายงานช่วยรับงานตามความเหมาะสมแต่จริงๆเนี่ยมีการคุยกันปรึกษาเรื่องของภาพลักษณ์เนาะภาพโชว์ให้เหมาะสมกับลักษณะของงานงานร้านเหล้าเนี่ยงานกลางแจ้งเนี่ยพอผมปรึกษาลักษณะงานคุณพูดเองว่างานพี่จิ้มมาเลยเอาตามที่พี่มองว่าเหมาะสมพอผมจิ้มงานส่งให้คุณคุณก็โอเคแต่ผ่านมาอีกวันคุณไม่โอเคอันนี้ผมงงมากนะผมก็ให้เหตุผลที่เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ1เมื่องานเป็นคิวรูทภาคอีสานภาคเหนือแบบต่อเนื่องเนี่ยจะเปลี่ยนวงทำไมก็ไปต่อเลย save ค่าเดินทางแล้วก็ save ทีมงานด้วย2เมื่อคุณพูดเองว่าสมาชิกวง backup ของคุณมาใหม่ยังไม่เข้ากันกับคุณก็ไม่ค่อยเข้ากับอีกวงด้วยผมก็ใช้ประสบการณ์คิดว่าการที่คุณเล่นงานต่อเนื่องกับพวกแบบ backup เนี่ยคุณจะได้เข้าขากันได้เร็วขึ้นไงผมก็เลยจิ้มคิวก็คือ เหมือนวงบอเนี่ยเท่ากับ1กับ2กรกฎาคมแล้วก็6กับ7กรกฎาคมอีกวันก็จะเป็น16ถึง23กรกฎาคมวงชอเนี่ยก็จะเป็น3 4 5กรกฎาคมแล้วก็8ถึง15กรกฎาคมแล้วมาอีกทีก็คือ24กับ25กรกฎาคมอีกทีนึงก็คือ26 28คุณล็อกพัก29ถึง31กรกฎาคมบวก1สิงหาพอจิ้มคิวส่งให้คุณก็โอเคพออีกวันคุณกลับบอกว่าชอไม่โอเคจิ้มคิวแบบนี้ไม่ได้ค่ะด้วยเหตุผลที่ว่าคุณอยากเปลี่ยนวงทุกๆ3งานเพราะว่าคุณมีค่าใช้จ่ายค่าดีพักวง backup ใหม่ของคุณแล้วอย่าลืมนะว่าคืนวันที่7เนี่ยเมื่อวันที่7กรกฎาคมคุณโทรบอกพี่เขาว่าเอาแบบนี้นะคะถ้างานไหนเนี่ยผมรับมาหรือว่าผมขายให้ใช้วงบอทุกงานคุณอย่าลืมนะว่าคุณพูดกับผมว่าถ้าใช้วง backup ของคุณคุณจะเหลือเงินเยอะเพราะค่าใช้จ่ายในทีมน้อยพี่ต้องเข้าใจหนูนะพวกหนูกำลังสร้างตัวแฮชแท็กกรุณาพูดให้หมดอย่าพูดแบบอย่าแค่พูดจั่วหัวข้อให้คนฟังเนี่ยคิดไปว่าผมไม่ดีเพราะยังมีเรื่องที่ล็อกคิวงานแล้วคุณลืมลงคิวทำคิวหลุดอีกไม่อยากจะรื้อข้อความในไลน์มาตอกย้ำนะแฮชแท็กขออนุญาตพูดความจริงอันนี้คุณผู้ชมคะก็เป็นเรื่องราวที่โอ้โหร่ายออกมาชี้แจงละเอียดยิบเลยนะคะเป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานั่นแหละค่ะตอนนี้เขาก็ออกมาชี้แจงยาวเลยนะคะแล้วตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็พากันติดแฮชแท็ก Save พี่ดอนกันเพียบเลยค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม